วัณโรคนะครับได้ยินชื่อก็อาจจะคุ้นๆนะครับแล้วก็มีความหวาดกลัวแต่จริงๆก็อาจจะไม่ใช่เป็นโรคที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับวัณโรคให้มากขึ้นนะครับว่าวัณโรคนั้นมีสาเหตุเป็นอย่างไรมีอาการอย่างไรแล้วก็มีวิธีรักษาอย่างไรนะครับเราตามมาดูไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ วัณโรคก็เป็นโรคติดเชื้อนะครับซึ่งเกิดจากเชื้อที่ชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis นี้ตัววัณโรคเองเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดโรคได้ที่หลายอวัยวะอวัยวะที่สำคัญที่สุดก็คือวัณโรคปอดนี้พอผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นวัณโรคปอดมีการไอหรือจามนะครับหรือว่าร้องเพลงเนี่ยเชื้อที่อยู่ในเสมหะเนี่ยก็จะออกไปสู่บรรยากาศนี่ถ้าคนที่ใกล้ชิดได้รับเชื้อเข้าไปก็สามารถจะทำให้เกิดโรคตามมาได้ครับเชื่อไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกได้ว่ามีแหล่งวัณโรคชุกชุมนะครับมีผู้ป่วยรายใหม่ในแต่ละปีเนี่ยมากถึง หนึ่งแสน รายต่อปีนะครับแล้วก็มีในจำนวนนั้นเนี่ย หนึ่งหมื่น รายนะครับเสียชีวิตซึ่งถ้าไม่นับโควิดนะครับวัณโรคเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อที่มีอัตราตายสูงที่สุดนะครับ ทีนี้เมื่อคนได้รับเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับนี่ก็เป็นธรรมชาติของโรคนะครับคือไม่ได้จะเกิด โรคขึ้นมาทันทีซึ่งต่างจากไข้หวัดหรือโควิดที่เราคุ้นเคยนะครับเวลารับเชื้อก็เกิดโรคเลยแต่วัณโรคเนี่ยนะครับสามารถจะแฝงอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้นานๆนั่นเป็นเพราะว่าขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันนะครับภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะจัดการเชื้อวัณโรคไว้ได้โดยไม่เกิดโรคขึ้นเลยในจำนวนผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายทั้งหมดนะครับมีผู้ป่วยนะฮะ กลายเป็นโรคขึ้นมาจริงๆเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าภูมิคุ้มกันปกติเนี่ยจะไม่เป็นโรคนะฮะ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโรคเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นในสองปีแรกและ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่เหลือจะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ที่รับเชื้อวัณโรคเข้าสู่ร่างกายนะครับไม่ได้ป่วยเป็นวัณโรคมีข้อมูลนะครับว่าทั้งโลกเนี่ยนะครับประมาณว่ามีใครติดเชื้อวัณโรคบ้างเนี่ยจะมีถึงหนึ่งในสามของประชากรโลกแต่ว่าป่วยเป็นโรคจริงๆเนี่ยไม่ถึงใช่ไหมน้อยกว่านั้นมากในขณะที่ถ้าภูมิคุ้มกันเราไม่ดีนะครับเช่นอย่างผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันที่แย่ที่สุดเลยก็คือผู้ป่วยโรคเอดส์วัณโรคก็จะกำเริบขึ้นมาในภายหลังได้นะครับโอกาสที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตเนี่ยจะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับซึ่งเพิ่มโอกาสป่วยเป็นวัณโรคขึ้นมาเนี่ยสูงมากนะครับนอกจากเพิ่มโอกาสป่วยเป็นวัณโรคสูงขึ้นแล้วเนี่ยเวลาที่เป็นขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นวัณโรคนอกปอด ทำให้วินิจฉัยได้ยากนะครับแล้วก็ทำให้การวินิจฉัยล่าช้าไปแล้วก็มีความรุนแรงของวัณโรคเนี่ยที่มากกว่าคนที่ภูมิคุ้มกันปกติ อาการโดยทั่วไปก็จะมีเรื่องของไข้นะครับที่เป็นเรื้อรังนะสักสองสัปดาห์ขึ้นไปจะมีอาการอ่อนเพลียมีเหงื่อออกง่ายนะครับมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่ลดลงสำหรับวัณโรคปอดก็จะมีอาการไอ นะถ้าใครที่ไอติดต่อกันเกินสองสัปดาห์นะครับก็ต้องสงสัยแล้วนะฮะว่ามีโอกาสเป็นวัณโรคบางรายก็มีไอเป็นเลือดร่วมด้วยนะครับอันนี้เราต้องเน้นนะครับว่ามีความเข้าใจผิดนะครับว่า จะต้องมีอาการหลายๆอย่างร่วมกันนะครับจริงๆมีอาการเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็สงสัยแล้วนะครับคนที่สงสัยว่าเป็นวัณโรคนะครับก็ควรจะมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็มารับการตรวจเพิ่มเติมซึ่งอันแรกที่แพทย์จะทำก็คือการเอ็กซเรย์ปอดนะฮะถ้าสงสัยวัณโรคปอดก็จะต้องเอ็กซเรย์ปอด ถ้าเกิดมีลักษณะเอ็กซเรย์ที่ผิดปกติเข้าได้กับวัณโรคก็จะมีการตรวจเพิ่มเติมนะฮะที่สำคัญก็คือการตรวจเสมหะนะครับเช่นการย้อมสีเสมหะซึ่งการตรวจเสมหะเพาะเชื้อวัณโรคเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นตัวหลักนะฮะแต่ว่าใช้เวลานานมากครับประมาณสองเดือนปัจจุบันมีการตรวจ พี ซี อาร์ นะครับของเสมหะซึ่งได้ผลเร็วนะครับและสามารถบอกการดื้อยาต่างๆได้ด้วยนะครับสามารถให้ผลได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็จะมาทดแทนเรื่องของการตรวจเสมหะแบบเพาะเชื้อที่มันได้ผลช้าครับ รักษาได้ครับ วัณโรคมียาที่มีประสิทธิภาพสูงในการรักษานะครับแต่ว่าจะต้องกินยาหลายๆขนานไปพร้อมๆกันแล้วก็ใช้เวลารักษานานนะอย่างน้อยหกเดือนหกเดือนเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเชื้อดื้อยานะครับแล้วก็ ไม่ได้มีการแพ้ยาเพราะถ้าเมื่อไหร่แพ้ยาเนี่ยก็จะต้องปรับสูตรยาให้มันอ่อนลงก็ต้องกินนานขึ้นนะครับจุดสำคัญเลยก็คือว่าประการที่หนึ่งนะต้องกินยาอย่างต่อเนื่องทุกวันไม่ขาด เข้าใจว่าผู้ป่วยบางรายนะครับก็จะมีความไม่สบายจากยาบ้างแต่อันนั้นน่ะก็จะต้องกลับมาพบแพทย์นะครับห้ามไปหยุดยารับประทานเองนะครับเพราะว่าการกินยาบ้างหรือหยุดเลือกหยุดยาบางตัวที่ตัวเองสงสัยว่าแพ้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการดื้อยาขึ้นครับเพราะว่ายาไม่ครบสูตรก็ก็จะไม่ได้ผลแล้วก็มาติดตามการรักษากับแพทย์อย่างต่อเนื่องนะครับมีอะไรก็ปรึกษาแพทย์ถ้าเกิดมีอาการแพ้นะครับจะต้องพิจารณาว่า ยังกินต่อได้ไหมจะต้องกินยาบรรเทาอาการหรือจะต้องหยุดยาหรือจะต้องปรับสูตรยาอย่างไรหลังจากเรารับประทานยาจำนวนมากไปในช่วงต้นนะครับประมาณสองเดือนเนี่ยแพทย์ก็จะทำการตรวจเอ็กซเรย์ซ้ำตรวจเสมหะซ้ำว่าโรคดีขึ้นหรือเปล่าดูอาการด้วยน้ำหนักตัวขึ้นไหมอาการไข้ไอเราหายหรือเปล่าถ้าเขาดีขึ้นมากเนี่ยในช่วงหลังของการรักษาเนี่ยยามันก็จะลดลงนะครับเหลือสองขนานทานไปอีกช่วงหนึ่งสี่เดือนก็จะครบสูตรของการรักษา ทีนี้การดูแลสุขภาพนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นเลยครับถ้าเกิดว่า ก่อนหน้านี้เคยดูแลสุขภาพไม่ดีนะครับ ดื่มเหล้าสูบบุหรี่พวกนี้ก็ทุกคนจะต้องงดนะครับ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับ ก็จะทำให้โรคเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะครับ อาจจะต้องควบคุมโรคบางอย่างที่เป็นอยู่ให้ดีด้วยนะครับ เช่นถ้ามีการติดเชื้อ เอ่อ เอช ไอ วี นะครับ หรือโรคเอดส์ร่วมด้วย หรือว่าเป็นเบาหวานร่วมด้วยเนี่ย เราต้องรักษาโรคเหล่านั้นเนี่ยควบคู่ไปด้วย เพื่อจะได้ผลการรักษาวัณโรคดีที่สุดครับ เรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับ จริงๆเนี่ยเราต้องสวมในทุกคนที่มีอาการไอจามเลยครับ เพราะว่าคนที่ไอหรือจามเนี่ยก็อาจจะเป็นโรคได้หลายอย่าง จะเป็นโควิดก็ได้ จะเป็นวัณโรค หรือจะเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ได้ แต่โรคเหล่านั้นน่ะก็สามารถแพร่เชื้อไปที่ผู้อื่นได้ใช่ไหมครับ จริงๆเราสนับสนุนให้ทุกคนที่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจเนี่ยไอจามเนี่ยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทั้งสิ้นนะครับ นี่ผู้ป่วยวัณโรคก็เช่นกันครับ ก็ยิ่งจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ อาจจะต้องต่อเนื่องไปจนกว่าที่จะไม่มีอาการแล้วนะครับ หรือว่าตรวจเสมหะแล้วไม่พบเชื้อแล้วครับ นี้ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นวัณโรคสูงนะครับ อย่างเช่นผู้ป่วยเอดส์นะครับ หรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ป่วยวัณโรคนะครับ คือใกล้ชิดนะฮะ สัมผัสใกล้ชิด หรือว่ากินยากดภูมิคุ้มกัน ผู้ป่วยที่กำลังจะต้องได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มียาที่ใช้ในการป้องกันการเกิดเป็นวัณโรค พูดง่ายๆก็คือการรักษาวัณโรคระยะแฝงนั่นเอง เมื่อรับประทานแล้วเนี่ยก็จะทำให้โอกาสเสี่ยงที่จะกลายเป็นวัณโรคขึ้นมาจริงๆเนี่ยลดลงอย่างมากนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะปรึกษาจากแพทย์ที่โรงพยาบาลได้ครับ คนที่อยู่ร่วมบ้านนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยจะต้องมาหาว่าป่วยเป็นวัณโรคหรือยังนะครับโดยเฉพาะในเด็กเล็กเนี่ยนะครับก็จะต้องไปพบกุมารแพทย์ครับจริงอยู่ว่าเราก็ อาจจะรับเชื้อไปแล้ว เพราะว่ากว่าจะวินิจฉัยได้ใช่ไหมครับผู้ป่วยอาจจะไอมาหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนแล้ว แล้วเราเพิ่งจะมาวินิจฉัยที่โรงพยาบาลได้ แน่นอนเรามีโอกาสรับเชื้อไปแล้ว ในช่วงต่อไปหลังจากนั้นนะครับผู้ป่วยกับ คนที่อาศัยร่วมบ้านเนี่ยก็ควรจะมีการแยกโรคให้ผู้ป่วยได้รับยาที่ตรงกับโรคอย่างเหมาะสมไม่รับประทานอาหารร่วมกันไม่นอนห้องเดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านให้อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับแล้วก็มีแสงแดดเข้าถึงนะครับเสมหะที่ผู้ป่วยขากเสมหะออกมาเนี่ยก็ควรจะอยู่ในทิชชู่นะครับอยู่ในภาชนะที่มีฝาปิดนะครับเชื้อมันจะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมาแล้วก็มีการใส่หน้ากากอนามัยครับ มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าการติดเชื้อโควิดนะครับป่วยด้วยโรคโควิดเนี่ยก็ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงนะครับเพราะนั้นก็มีโอกาสที่วัณโรคที่แฝงอยู่แล้วในร่างกายเนี่ยก็อาจจะกำเริบขึ้นมาได้เห็นว่าผู้ป่วยส่วนหนึ่งเนี่ยที่หายจากโควิดเนี่ยยังมีไอต่อเนื่องมานะครับอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับอาจจะต้องเอ็กซเรย์ดูว่าไม่ใช่เรื่องของวัณโรคกำเริบก่อนที่จะหาสาเหตุอื่นต่อไปครับ ครับวัณโรคก็ยังเป็นโรคที่พบบ่อยในประเทศไทยนะครับเราก็ต้องมีการใส่ใจสุขภาพของตัวเองเพื่อให้ภูมิคุ้มกันของเราดีเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดวัณโรค ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้อง ใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะครับว่ามีคนใกล้ชิดเราเนี่ยมีอาการไอจามที่นานผิดปกติหรือเปล่านะครับก็อาจจะต้องดูแลด้วยว่าพาเขาไปพบแพทย์เพราะอาจจะแพร่เชื้อวัณโรคให้เรา ในกรณีที่เรามีอาการสงสัยวัณโรคนะครับ เราก็ไปพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะได้ทำการตรวจวินิจฉัยด้วยวิธี พี ซี อาร์ นะครับแล้วก็ได้รับยาที่เหมาะสมต่อไปครับ ฟังหมอจุฬาทุกปัญหามีคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งรายการฟังความข้างหมอกันด้วยนะครับ